เทคนิคนะคะ ก็ถ้าดูจากกราฟราย 60 นาทีวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะยืนได้บน EMA 200 นะคะ ของกราฟ 60 นาทีบริเวณ 1,510 จุดนะคะ จะมีหลุดลงมาบ้างนะคะ ก็ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยยังมีสัญญาณซื้อจาก RSI กับ Modified Stochastic ที่เดินหน้าออกจากเขต Oversold ได้ด้วยนะคะ ก็ทำให้วันนี้มีแนวโน้มที่จะยืนบวกได้นะคะ แต่เราก็ยังมองเป็นเพียงการฟื้นตัวหรือว่า rebound สั้นๆนะคะ ที่มีแนวต้านจำกัดบริเวณ 1,350 ถึง 1,530 ถึง 1,535 จุดนะคะ ถ้าผ่านได้ก็ค่อยลุ้น high เดิมนะคะ แถวๆ 1545 นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะก็ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะคะ คือประมาณ 1,510 กับ 1,500 จุด Stock View นะคะ ตัวแรกเป็น AOT นะคะ AOT เนี่ยจะเห็นว่าแท่งเทียนกลับเป็น bullish เป็นวันแรกในรอบ 7 วันนะคะ พร้อมสัญญาณจากเครื่องมือที่ทยอยกันฟื้นตัว แล้วก็volume ที่หนาแน่นขึ้นนะคะ ก็คาดว่าจะได้เวลา rebound ทดสอบแนวต้าน <coughs> ทดสอบแนวต้านเดิมนะคะ ในช่วง 216 ถึง 230 นะคะ ในช่วง 227 ถึง 230 นะคะ รับอยู่ที่ 217 นะคะ แล้วก็cut loss ที่ 215 นะคะ ถัดมาเป็น T-Poly นะคะ T-Poly นี่จะลงแรงในระหว่างวันนะคะ แต่ก็ไม่หลุด EMA 25 ซึ่งถือเป็นแนวรับสำคัญนะคะ ราคาก็ดีดตัวขึ้นมาในแดนบวกได้พร้อมสัญญาณซื้อนะคะ ที่กลับเข้ามาก็แนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ รับจะอยู่ที่3บาท36 ต้าน3บาท72 ถึง3บาท76 แล้วก็cut loss ที่3บาท40 นะคะ ตัวสุดท้ายเป็นชาวสตีลนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานวิ่งสวนตลาดขึ้นมาด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าอย่างหนาแน่นนะคะ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยส่งสัญญาณซื้อแล้วก็เดินหน้าให้ค่าบวกอย่างต่อเนื่อง ถือว่าแนวโน้มดีนะคะ แนวรับจะอยู่ที่2บาท78 แนวต้านแรก 3 บาท ถัดไป3บาท10 สตางค์นะคะ แล้วก็cut loss ที่2บาท72 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ